รู้ก่อนทิ้ง ประเทศไทยผลิตขยะถึงวันละ สี่หมื่น ตัน ถ้าเราลองนำขยะมาเทียบกับน้ำหนักของรถเก๋ง จะเท่ากับรถเก๋งประมาณ สามหมื่น คัน แต่ถ้าเรานำขยะพวกนี้ใส่รถบรรทุก จะต้องใช้รถบรรทุกขนขยะถึง สองพันเก้าร้อยหกสิบสอง คัน รวมๆแล้วภายในหนึ่งปี คนไทยผลิตขยะถึงปีละ สิบห้า ล้านตัน ดังนั้นต้องใช้รถบรรทุกขนขยะถึงปีละ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คัน ถ้านำรถบรรทุกพวกนี้มาเรียงต่อกัน จะเท่ากับระยะทางที่เราเดินทางไปกลับจากเหนือสุดไปใต้สุดของประเทศได้ถึง สี่ รอบ ผลที่ตามมาคือปริมาณขยะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดสภาวะขยะล้นเมือง แน่นอนว่าขยะปริมาณมากต้องส่งผลกระทบกับสังคมของเราในหลายๆด้าน เช่น ด้านมลพิษ ด้านสุขอนามัยทำให้เป็นโรคระบบทางเดินอาหาร อาการภูมิแพ้ต่างๆ และมะเร็งปอดจากการสูดดมสารพิษจากขยะหรือไอเผาขยะ ที่น่าเป็นห่วงคือ ประเทศของเรามีความสามารถกำจัดขยะได้ไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และการนำขยะไปรีไซเคิลนั้นต้องใช้ค่าใช้จ่ายมาก ถ้าเรามองที่ต้นเหตุของปัญหาคือการทิ้งขยะ เมื่อมีการทิ้งขยะน้อยลง ขยะก็จะมีน้อยตามไป หนึ่งในวิธีการลดขยะที่เราสามารถทำได้คือ การนำสิ่งของเหลือใช้กลับมาใช้ใหม่ เพื่อให้มีการใช้วัสดุต่างๆ อย่างคุ้มค่าก่อนทิ้ง เช่น การนำขวดพลาสติกมาดัดแปลงเป็นที่ใส่ของ การนำเศษผ้ามาทำเป็นเปลนอน ซึ่งเป็นของใช้ที่สามารถใช้ได้จริง ช่วยลดค่าใช้จ่าย และมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แล้วเราจะเอาขยะประเภทไหนนำกลับมาใช้ใหม่ โดยทั่วไปเราสามารถแบ่งขยะได้ สี่ ประเภท คือ หนึ่ง ขยะทั่วไป คือมีลักษณะที่ย่อยสลายยาก และไม่คุ้มค่าสำหรับการนำกลับมาใช้ใหม่ เช่น ห่อพลาสติกใส่ถุงขนม ถุงพลาสติกบรรจุผงซักฟอก คิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ของขยะทั้งหมด สอง ขยะอันตราย คือขยะที่มีองค์ประกอบหรือปนเปื้อนวัสดุอันตรายชนิดต่างๆ ไม่ควรเก็บไว้ที่บ้าน และไม่ควรอยู่ใกล้ คิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน สาม ขยะอินทรีย์ คือขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว สามารถนำมาหมักทำปุ๋ยได้ มีมากถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สี่ ขยะรีไซเคิล คือของเสียบรรจุภัณฑ์หรือวัสดุเหลือใช้ ซึ่งสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ เช่น แก้วกระดาษกระป๋องเครื่องดื่ม คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ ได้แก่ ขยะอินทรีย์และขยะรีไซเคิล แต่ขยะที่สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ต่างๆได้ คือขยะรีไซเคิล ในที่นี้จะยกตัวอย่างการประดิษฐ์ของใช้จากขยะรีไซเคิล สาม ชนิด คือ การทำขวดน้ำพลาสติกให้เป็นที่แขวนของ การนำกระดาษกล่องเครื่องดื่มแบบ ยู เอช ที เป็นกล่องอเนกประสงค์ การนำกระป๋องอลูมิเนียมมาทำเป็นที่ใส่ของ ตัวอย่างแรก การนำกระป๋อง ยู เอส ที มาประดิษฐ์เป็นกล่องอเนกประสงค์ อย่างแรกต้องนำกล่องไปตัด แล้วล้างทำความสะอาดและผึ่งไว้ให้แห้ง หลังจากนั้นนำแผ่นกระดาษมาเย็บติดกันด้วยไหมหรือด้าย แล้วแต่ความชอบ หลังจากนั้นนำแผ่นกล่องนมแต่ละชิ้นมาประกอบกัน จากนั้นติดหูหิ้วตกแต่งเก็บรายละเอียดเป็นอันเสร็จ สามารถนำไปเก็บสิ่งของต่างๆ เพื่อความเรียบร้อยเป็นระเบียบ ตัวอย่างที่สอง การทำขวดน้ำให้เป็นที่แขวนของ ก่อนอื่นต้องล้างขวดน้ำให้สะอาด ทิ้งไว้ให้แห้ง หลังจากนั้นตัดตามรอยประในรูป จะใช้กรรไกรหรือคัตเตอร์ก็ได้ตามสะดวก ทากาวเพื่อให้ฝาติดแผ่นรอง ทิ้งกาวให้แห้ง โดยอาจจะลองขยับฝาขวดดู เมื่อกาวแห้งแล้วเนี่ยสามารถใช้งานได้เลย สามารถแขวนสร้อยคอ กุญแจรถ เมื่อหมุนขวดน้ำออกมา เราจะสามารถแขวนพวงกุญแจเล็กๆได้ ตัวอย่างสุดท้าย การนำกระป๋องมาทำเป็นที่ใส่ของ นำกระป๋องน้ำอัดลมมาล้างทำความสะอาด แล้วทิ้งไว้ให้แห้ง ใช้ปากกาเมจิกวาดกระป๋องตามแบบนี้ และค่อยๆตัด ระวังกระป๋องส่วนที่คมจะบาดมือ เก็บรายละเอียด ลบคมด้วยการติดสกอตเทปทับรอยตัด อาจจะพ่นสี แล้วตกแต่งให้สวยงาม ด้วยสกอตเทปสีสันสดใส หรือติดกระดาษ ติดเศษผ้าตกแต่งทาสี สามารถนำไปแขวนที่ผนัง หรือวางบนโต๊ะก็ได้ ด้วยการนำของเหลือใช้นำกลับไปใช้ใหม่ จะทำให้เราช่วยลดขยะ ประหยัดค่าใช้จ่าย และมีความคิดสร้างสรรค์ ทำให้บ้านน่าอยู่ สังคมน่าอยู่ ด้วยวิธีที่ไม่ยาก คนไทยหนึ่งคนจะสร้างขยะวันละ ศูนย์จุดหกสี่ กิโลกรัม แต่ถ้าคนไทยทั้งประเทศทิ้งขยะน้อยลงเพียงครึ่งเดียว จะลดปริมาณขยะได้ถึง สิบเก้าจุดแปดสี่ ล้านตันต่อวัน ถ้าทุกคนร่วมมือกัน แน่นอนว่า